วงในมาเอง ดิวอริสรา พาเพื่อนนั่งเครื่องบินเจ็ตเที่ยว แต่เก็บเงินทีหลัง ตอบแล้วจริงไหม กลายเป็นดราม่าร้อนอยู่ในขณะนี้สำหรับกรณีที่เบลบุษยา ลูกสาวพันตำรวจโทบรรยิน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และอดีตสสนครสวรรค์ โพสต์ฉะดาราสาวดิวอริสรา ระบุว่ามาหาเรื่องเธอก่อน ด่าพ่อและครอบครัว รวมถึงเหยียดทอมและเลสเบี้ยน ซึ่งต่อมาก็มีคนร่วมแฉด้วยมากมายนั้นโดยเรื่องหนึ่งที่ถูกแฉคือ กรณีที่บุคคลปริศนาให้ข้อมูลว่าที่เห็นพาเพื่อนมานั่งเครื่องบินเจ็ตไปเที่ยวทะเลกันนั้น คือดิวมาเรียกเก็บเงินเพื่อนทีหลังนะ เพื่อนงงกันหมด นึกว่าชวนไปแล้วจะออกให้ ที่ไหนได้ ชวนไปแล้วมาเก็บเงินทุกคนทีหลัง อย่างไรก็ตาม ล่าสุดมีสาวรายหนึ่ง ซึ่งเป็นน้องคนสนิทของดิวอริสรา ได้โพสต์ชี้แจงและตอบโต้เรื่องดังกล่าว พร้อมยืนยันว่าพร้อมที่จะจ่ายค่าเครื่องบิน อีกทั้งทางดิวและแฟนหนุ่มก็ช่วยกันออกให้ครึ่งหนึ่งด้วยพร้อมกับฟาดกลับไปว่าไม่ได้มาสนิทกันเพราะอยากนั่งเครื่องบินฟรี โดยระบุว่าเรื่องเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ตัวเราเองก็เป็นน้องคนหนึ่งของพี่ดิวที่ยินดีจะจ่าย ไม่ได้มีใครมาเก็บเงินใครทีหลังนะคะ เอาตามตรงคือทางพี่ดิวและเซบาสเตียนลีเขาก็ช่วย support ส่วนของเราครึ่งหนึ่ง อย่ามองว่าการที่เพื่อนจ่ายเงิน เพราะเขามาเรียกเก็บเลยค่ะ เพราะเราก็พร้อมจ่ายในส่วนที่เราโอเคและพวกเราคบกันแบบไม่หวังผล ไม่ได้มาเป็นน้องพี่ดิว หรือมาเป็นเพื่อน เพราะอยากนั่งเครื่องบินฟรีนะคะ ขอบคุณค่ะ ทั้งนี้สาวดิวก็ได้แชร์ข้อความดังกล่าวพร้อมกับระบุว่าเอาใจไปเลย อย่างไรก็ตามดราม่าที่เกิดขึ้นก็ต้องรอฟังข้อเท็จจริงจากปากผู้ที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ